สำหรับผู้ชายนะคะที่จะเข้าห้องสอบสัมภาษณ์แนะนำในสิ่งที่เรามองว่ามันดูเรียบร้อย จากการที่เราไปเจอสนามสอบหรือว่าจากการที่เราได้สอบสัมภาษณ์ที่ผ่านมาเห็นถึงความแตกต่างของบุคลิกของแต่ละบุคคลจากการแต่งกายอย่างชัดเจน กางเกงที่เป็นหลักก็ต้องเป็นกางเกงสแล็กสีดำอยู่แล้วนะคะ รองเท้าหนังเสื้อก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตที่เป็นเสื้อเชิ้ตที่ไม่ใช่เสื้อยืดหรือเสื้อโปโลนะคะ ที่เป็นเสื้อเชิ้ตแล้วก็แขนยาวจะดูสุภาพ ถ้าเป็นเชิ้ตแขนสั้นจะดูไม่สุภาพ ก็แนะนำให้สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาว เป็นสีพื้น ที่เป็นโทนอ่อน จะดูสุภาพ ถ้าสำหรับใครที่จะสวมสูทนะคะ ก็สามารถสวมทับได้เลย ก็จะดูดี ดูเรียบร้อย อีกอย่างนะคะ การที่เราแต่งกายเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ บุคลิกเราต้องมั่นใจด้วย เคยเห็นผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวดีมากเลย แต่ดูรู้สึกเหมือนเขาลนแล้วเขาก็จะแบบก้มเดี๋ยวก็มองนู่นมองนี่เหมือนดูรู้สึกไม่มั่นใจ ถ้าเราใส่แล้วไม่มั่นใจอย่าใส่ค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่ามันเรียบร้อยแล้วมันดูดีที่สุดแล้วนะก็ให้มั่นใจค่ะ สร้างความมั่นใจขึ้นมาฝึกลองใส่ดูลองเดินดูลองส่องกระจกดู แล้วโพสท่าดูลองเดินดู ให้เรามั่นใจกับการใส่ชุดนั้นในวันนั้นมากที่สุดเพราะไม่ว่าชุดของเราจะดูดีแค่ไหน จะ smart แค่ไหน จะสวยแค่ไหน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่บุคลิกของคุณไม่ได้นะคะ การแต่งกายของคุณก็ไร้ประโยชน์ค่ะ